ค่ะตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับการทานชาภู่หลานตัวนี้นะคะ เพื่อนๆถามมาว่าการเห็นผลโรคต่างๆ เห็นผลภายในกี่เดือนคะ แล้วก็การันตีผลไหมคะคำตอบนะคะ เรื่องของการการันตีผลนะคะ ไม่สามารถการันตีได้ 100% นะคะ ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคน การเห็นผลไวช้าแตกต่างกัน สินค้าตัวหนึ่งในท้องตลาดนะคะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะคะ ทุกยี่ห้อนะคะ ไม่มีสินค้าตัวไหนที่การันตีผลหรือเห็นผลทุกคน 100% นะคะ ไม่มียี่ห้อไหนที่กิน100คนแล้วเห็นผล100คนนะคะ อาจจะเห็นผล 95% อีก 5% อาจจะไม่เห็นผลขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนและพฤติกรรมการก่อโรคของแต่ละคนนะคะ ชาของยุ้ยตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ยารักษาโรคเนาะย้ำกับทุกคลิปนะคะ ไม่ใช่ยารักษาโรค เพราะฉะนั้นเวลากินปุ๊บจะให้เห็นผลทันทีภายใน 7 วันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ยาเคมีนะคะ ยาเคมียารักษาโรคกินปุ๊บหายปั๊บกินแล้วหายปวดหัว กินแล้วแก้อักเสบฆ่าเชื้อ แบบนั้นคือโดสของยา แต่ถ้าในลักษณะการถ่ายพิษแบบทางสมุนไพรเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ร่างกายของคนเราเนี่ยสะสมของเสียกินมาทั้งชีวิต ครึ่งค่อนชีวิต 50 ปี 60 ปี พิษเข้าสู่ในร่างกาย กลายเป็นพวกน้ำตาลในเลือดสูง เป็นไขมันในเลือดสูง เป็นตะกอนยาต่างๆ ฝังอยู่ในเลือด เป็นหินปูน เป็นยูริก เป็นก้อนเนื้อตามตัว เป็นน้ำเหลืองเสีย เป็นน้ำเลือดที่เสีย เสมหะที่เสีย อุจจาระเก่าประจำเดือนเก่าซีสต์เนื้องอกต่างๆฝังอยู่ในตัว จะมาให้เห็นผลภายใน 1 เดือน อาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับบางคน แต่ถ้าบางคนอาจจะเป็นไปได้ ถ้าปรับพฤติกรรมการก่อโรคร่วมด้วยนะคะ ระหว่างกินภู่หลานปรับพฤติกรรมทุกอย่างนะคะ ตามที่ยุ้ยบอกตามที่ยุ้ยแนะนำอาหารแสลงลดได้ลดทางด้านจิตใจด้วยนะคะ ไม่เครียดไม่โมโห ไม่หงุดหงิด ไม่ย้ำคิดย้ำทำไม่อาฆาตไม่พยาบาท ไม่ริษยา ไม่คิดมาก นอนหลับพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายพอเหมาะนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอที่สำคัญนะคะ ยุ้ยจะเน้นมากในเรื่องของการนอนพักผ่อนกับให้นวดด้วยนะคะ การนวดเนี่ยมันเป็นการเปิดเส้นนะคะ ถ้าใครที่อยากเห็นผลไวเนี่ยต้องนวดด้วยนะคะ เดือนละครั้งหรือ 2 ครั้ง ส่วนตัวยุ้ยเองตอนนี้ก็นวดประมาณ 1 ครั้งนะคะ เป็นนวดผ่อนคลายเพื่อเปิดประตูลม เวลากินภู่หลานเข้าไปปุ๊บ มันล้างพิษในเส้นเลือดแล้วเห็นผลได้ไว คนที่มีกล้ามเนื้อติดขัดข้อบ่าไหล่ตึง ตัวแน่นปวดแข้งปวดขาปวดนั่นปวดนี่ ตัวมันเหนียวมันหนืดมันตึง เวลานวดไปมันเหมือนเป็นการกระทุ้งพิษหรือคลายกล้ามเนื้อ เวลากินเข้าไปมันจะดูดซึมได้ดีไปล้างพิษได้ดี ปรับอาหารแสลงด้วยนะคะ แล้วชงให้มันถูกธาตุด้วยนะคะ เวลากินภู่หลานชงให้ถูกธาตุตัวเอง ชงเข้มจะเป็นยาร้อนชงอ่อนจะเป็นยาเย็นนะคะ ถ้าร่างกายเย็นชงเข้มๆหน่อยให้มันกระทุ้งพิษให้ร่างกายอบอุ่น ถ้าร่างกายร้อนมีของเสียมีพิษเยอะชงอ่อนๆไปก่อนไล่เลือดไล่ลมค่อยๆถ่ายพิษออกนะคะ ไม่ใช่ว่าธาตุของตัวเองมีของเสียเยอะ แล้วไปใส่ภู่หลานแบบรุนแรงเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกระแทกพิษแรงแล้วก็จะมีอาการข้างเคียงต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลากินภู่หลานต้องทำความเข้าใจในสินค้าก่อน สินค้าตัวนี้มันทำมาเพื่ออะไรทำงานยังไง ถ่ายพิษยังไงนะคะ ผลข้างเคียงมียังไง ให้พี่ไปศึกษาก่อน ศึกษาในกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มคลิปวิดีโอภู่หลาน พิมพ์เข้าไปค่ะ Facebook ชื่อคลิปวิดีโอภู่หลาน ยุ้ยจะเอาความรู้ใส่ไว้ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ เรื่องของการกินทั้งรีวิวคนกินจริง การปรับธาตุ การชงน้ำ การกินอย่างละเอียด ถ้าศึกษา ดีพอนะคะ อย่างน้อย 10 คลิปถึง 20 คลิปค่อยมาซื้อ อย่าเพิ่งซื้อแล้วค่อยศึกษานะคะ ศึกษาก่อนให้เข้าใจก่อน ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนมีคำถามตรงไหนที่ติดอยู่ เข้าไปดูในกลุ่มนี้นะคะ ยุ้ยมีคำตอบทุกคลิปอยู่แล้ว ลองหาดูลอง search ดูนะคะ จะเป็นหัวข้อแต่ละข้อแต่ละโรคเนี่ยเขียนไว้หมด ดังนั้นเนี่ยถ้าแนะนำคนที่ตัดสินใจกินภู่หลานแล้วนะคะ อย่างน้อยนะคะ ต่อเนื่อง 3-6 เดือนนะคะ ถ้า test แบบเต็มที่สุดๆเลยขอ 6 เดือน 6 เดือนไม่จำเป็นต้องกินทุกวันกินบ้างหยุดบ้าง 2-3 วันกินที กินกินหยุดหยุดไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้ปรับอาหารด้วยทำตามที่ยุ้ยแนะนำทุกอย่างนะคะ ถ้าภายใน 6 เดือนถ้าร่างกายของพี่นะคะ ตอบสนองต่อชาตัวนี้ ยาตัวนี้นะคะ พี่ทานต่อได้เลยนะคะ ถ่ายพิษไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะดีเองตามลำดับนะคะ ยุ้ยกินมา 8 ปีละ เข้าปีที่ 8 นะปีนี้นะคะ มันก็กินบ้างหยุดบ้าง พอเราหายแล้วไม่จำเป็นต้องกินทุกวันละ เหลืออาทิตย์ละ 2 ครั้งพอ กินทั้งแคปทั้งชาได้สลับกันนะคะ ไม่สะดวกก็กินแคป แต่ถ้าใครกินเริ่มแรกนะคะ จะกินตัวเดียวให้กินชาไปก่อนนะคะ มันเป็นตัวปรับธาตุล้างพิษก่อน แต่ถ้าใครอยากเห็นผลไวกระแทกพิษให้กินแคปเสริมเข้าไป ถ้าจะกินแคปตัวเดียวยังไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นยาร้อน เดี๋ยวร่างกายมันจะกระทุ้งพิษแรง ปรับธาตุไม่ได้ ถ้าจะกินตัวเดียวกินตัวนี้ แต่ถ้าจะกินตัวนี้ต้องมีตัวนี้ล้าง มันจะเห็นผลไว ชุดที่ดีที่สุดคือแพ็คคู่ กินสลับกันได้เลยนะคะ กินเสริมกันได้เลย เรื่องของการการันตีผลนะคะ อย่างที่บอกไม่การันตีผลใดๆขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะ อย่างเช่น อยากจะกินภู่หลานแล้วอยากจะมีลูกเนี่ย คุณยุ้ยการันตีผลไหมคะ ไม่การันตีผลนะคะ เพราะว่าของแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับวันตกไข่ของเรา ขึ้นอยู่กับผู้ชายมีอะไรตรงวันตกไข่ไหม ร่างกายของผู้หญิงพร้อม แต่ผู้ชายไม่พร้อมนะคะ เชื้ออ่อนเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ติด ลูกเนี่ยมันเป็นของแถม ถ้าร่างกายเราดี มดลูกเราดีนะคะ ร่างกายผู้ชายแข็งแรงดีเนี่ย มันก็จะติดนะคะ จากการเก็บสถิตินะคะ อย่างลูกค้าที่กินของยุ้ยเนี่ยนะคะ ประมาณ 95-98% ที่เห็นผลนะคะ แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำ อีก 3% 5% เนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ 1 ใช้เวลาระยะเวลากินไม่เพียงพอ อาจจะกิน 1 เดือนแล้วไม่เห็นผลก็หยุดละ มันยังไม่ตอบสนอง มันอาจจะตอบสนองเดือนที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทั้งชีวิตเนาะ กินอะไรมาเยอะแยะ กินยามาทั้งชีวิตอ่ะ จะให้เห็นผลภายใน 1 เดือน พอคาดหวังสูง 1 เดือนต้องเห็น อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็หยุดกิน อันนี้กรณีที่ 1 2 กินไปแล้ว 3-6 เดือน แต่ไม่ตอบสนอง เพราะยังใช้พฤติกรรมเดิมๆ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ชอบกินของแสลง กินกาแฟทุกวันเลย กินหมูกระทะทุกอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยค่ะ มันสะสมโรค มันสะสมไขมัน สะสมของเสีย มันจะไม่เห็นผล อาหารก่อโรคชอบกินปูปลาร้า ชอบส้มตำ ชอบยำ มันเป็นธาตุร้อน คนเป็นภูมิแพ้ผิวหนังอีกอะค่ะ ชอบกินนมวัว ชอบกินปูดอง แซลมอนดอง ปลาจ่อม อะไรพวกเนี้ยค่ะ เนี่ยคือของแสลง กินแล้วมันก็ขึ้นขึ้นลงลง มันจะไม่หาย ดังนั้นเนี่ยยาดีแค่ไหน หมอดีแค่ไหน คุณเจอกี่ยี่ห้อ กี่ร้อย กี่พันยี่ห้อ มันก็ไม่หาย ถ้าคุณไม่ปรับพฤติกรรมก่อโรค อันนี้คือไม่เห็นผลในกรณีที่ 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณพิจารณาซื้ออาหารเสริมนะคะ คุณต้องดูก่อนว่าอาหารเสริมทุกคนน่ะเขาทำออกมาให้ดีที่สุด ทุกยี่ห้อเนี่ยมันทำให้เห็นผลอยู่แล้ว แต่มันจะเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือถูกกับธาตุเราหรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคน อย่างบางคนกินยี่ห้อนี้ไม่เห็นผลกับตัวเอง แต่คนอื่นเขาเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าไปบอกว่าของเขาไม่ดี เพราะคนอื่นอาจจะเห็นผล พอเราไม่เห็นผลยี่ห้อนี้โอเค ไม่เป็นไร ก็ไปหายี่ห้อใหม่ที่มันอาจจะเหมาะกับเรา แมทกับร่างกายเรา ทุกคนทำสินค้าออกมา ดีทั้งหมดแล้วค่ะแต่ว่ามันจะดีตามความคาดหวังของเราดีกับร่างกายเราสมดุลกับตัวนั้นหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะอย่างที่บอกถ้าธาตุร้อนไปกินยาร้อนมันก็ไม่เห็นผลธาตุเย็นไปกินยาเย็นมันก็ไม่เห็นผลธาตุร้อนต้องกินยาเย็นธาตุเย็นต้องกินยาร้อนคือการปรับสมดุลซึ่งจะอยู่ในกล่องภู่หลาน เพราะฉะนั้นการกินภู่หลานไม่เห็นผลบางคนอาจจะชงผิดวิธีการกินผิดวิธีอย่างเช่นเขาไม่ได้บอกให้กินแทนน้ำทั้งวันแต่ไปกินแทนน้ำทั้งวันเนี่ยร่างกายมันจะร้อนมันจะเสียสมดุลจะฉี่ทั้งวันแหละจะปวดหัวทั้งวันปวดเมื่อยทั้งวันจะถ่ายทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันผิดนะคะมันขึ้นอยู่กับคนที่กินเข้าใจการกินมากน้อยแค่ไหนนะคะกินผิดวิธีก็ทำให้ไม่เห็นผลอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีนะคะมันเกิดขึ้นได้เผื่อใจนะคะยอมรับความจริงยุ้ยก็อธิบายตามความเป็นจริงเพราะว่าสินค้าของยุ้ยทำมาดีที่สุดนะคะดีกับตัวเราที่สุดละนะคะแล้วก็แค่แบ่งปันบอกต่อคนอื่นที่รีวิวให้ยุ้ยอ่ะก็คือรีวิวจริงที่เขากินแล้วเห็นผลแต่ถ้ากินแล้วไม่ดีไม่เป็นไรก็หายี่ห้ออื่นที่มันเหมาะกับเรานะคะขออย่างเดียวคือให้เข้าใจและยอมรับไม่มีใครหลอกขายไม่มีใครบังคับให้เรากินพูดทุกอย่างตามความเป็นจริงแต่การตอบสนองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะไม่มียี่ห้อไหนมานั่งหลอกให้คนอื่นกินนะคะความหวังดีของคนน่ะก็คือทำให้คนหายอยู่แล้วทุกยี่ห้อเขาหวังดีให้คนกินแล้วหายอยู่แล้วดังนั้นเวลาเลือกซื้ออาหารเสริมการศึกษาสินค้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการเข้าใจสินค้าว่าทำงานยังไงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆใช้เวลาจากตรงนี้นิดนึงนะคะอย่าเพิ่งรีบซื้ออย่าเพิ่งรีบสั่งถ้ายังไม่เข้าใจว่า ยาร้อนคืออะไรยาเย็นคืออะไรร่างกายร้อนคืออะไรร่างกายเย็นคืออะไรปรับธาตุคืออะไรอาหารแสลงคืออะไรนะกินกับยาประจำตัวได้ไหมกินกับอาหารเสริมได้ไหมถ้าตอบคำถามตัวเองข้อสงสัยตัวเองยังไม่ได้กลับไปดูคลิปในกลุ่มนี้นะคะกลุ่มคลิปวิดีโอภู่หลานศึกษาให้ดีให้มั่นใจก่อนสั่งซื้อระยะเวลาการเห็นผลแม็กซ์สุดขอให้อยู่ที่6เดือนในการ test นะคะถ้าดีกินต่อถ้าไม่ดีหยุดกินยี่ห้ออื่นได้เลยนะคะแฟร์ๆนะยุ้ยเป็นคนขายของที่แบบว่าไม่บังคับให้ใครมาซื้อแล้วก็ไม่ได้หลอกใครด้วยนะคะไม่ได้หลอกขายใครด้วยเพราะสินค้าของยุ้ยนะคะทำผลิตเป็นสมุนไพรนะคะมีมาตรฐานโรงงานมีอย.มี GMP มีแพทย์แผนไทยคุมอยู่แล้วนะคะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะทำธุรกิจนะคะคือทำธุรกิจไม่ได้ทำออกมาเพื่อขายแล้วจบมาหลอกคนแล้วจบไม่มีสเตียรอยด์ด้วยส่วนในกลุ่มยุ้ยก็ทำคลิปสาธิตการ test สเตียรอยด์ไว้ด้วยนะคะยาสมุนไพรนะก็คือยาสมุนไพรไม่มีสารสกัดไม่มีสเตียรอยด์ยาสเตียรอยด์คือยาเคมีนะคะใช้ในโรงพยาบาลเท่านั้นใช้ในเภสัชหรือร้านขายยาเท่านั้นนะคะจ่ายโดยเภสัชแพทย์ปัจจุบันเท่านั้นส่วนในทางแผนไทยทำสมุนไพรสมุนไพรซื้อสมุนไพรแล้วไม่ใส่สารสกัดด้วยสมุนไพรก็อยู่ในทางสมุนไพรเพราะฉะนั้นคนที่จะกินจะต้องศึกษาและเปิดใจนะคะเพราะมันมีศาสตร์หลายศาสตร์เราหาศาสตร์ไหนที่มันเหมาะกับเราถูกจริตกับเรากินแล้วเห็นผลเราก็ศึกษาศาสตร์นั้นแผนจีนก็มีแผนไทยก็มีปัจจุบันก็มีเลือกใช้ให้ถูกปัจจุบันเหมาะกับอะไรฉุกเฉินฆ่าเชื้อติดเชื้อแผนไทยเหมาะกับอะไรโรคเรื้อรังโรครักษาไม่หายอย่างเงี้ยค่ะเลือกใช้ให้เหมาะในเรื่องของสเตียรอยด์เนี่ยหลายคนก็ถามใส่หรือเปล่าไม่ใส่ นะคะยาสมุนไพรไม่ใช่ยาสเตียรอยด์ยาสมุนไพรก็คือสมุนไพรยาสเตียรอยด์คือยาเคมีสกัดนะคะยาเคมีสกัดที่แอบมาใส่ในยาสมุนไพรถามว่ายุ้ยทำมาค้าขายทำธุรกิจยุ้ยไม่ได้ขายของเล่นที่จะต้องเอายาสเตียรอยด์มาใส่ถ้าใส่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง1นะคะยุ้ยมีใบอนุญาตแพทย์แผนไทยเภสัชแผนไทยถ้าใส่สเตียรอยด์ปุ๊บโดนยึดใบอนุญาตมันไม่คุ้มเรียนมาตั้ง4ปีสอบอีก2ปีกว่าจะได้ใบ6ปีแพทย์แผนไทยที่มีใบอนุญาตมีคลินิกมีโรงงานไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองนะคะไม่เสี่ยงตรงนี้2นะคะถ้าสมมุติว่าโรงงานที่ยุ้ยผลิตนะคะที่ลำปางเขาแอบใส่สเตียรอยด์แล้วถามว่าเขาสร้างโรงงานมาหลักล้านหลัก10ล้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจะเอายาสเตียรอยด์หลัก10หลักร้อยมาแลกกับหลักล้านมันเป็นไปไม่ได้ค่ะที่เขาจะใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าใส่ไปเพื่ออะไรถ้าในมุมมองของสายแผนไทยการใส่สเตียรอยด์เนี่ยหมายถึงว่าแพทย์คนนั้นเนี่ยกระจอกนะคะกระจอกก็คือไม่มีความสามารถขนาดยาสมุนไพรที่มันดีและถูกกว่ายาสเตียรอยด์อ่ะยังไม่มีปัญญาที่จะเอายาตัวของตัวเองสมุนไพรของตัวเองรักษาโรคได้ไปกระจอกเอาสเตียรอยด์มาใส่อย่างเงี้ยค่ะมันดูถูกความสามารถของแพทย์แผนไทยดังนั้นไม่จำเป็นต้องใส่ยาสเตียรอยด์นะคะแพงกว่ายาสมุนไพรสมุนไพรต้นทุนถูกกว่าแต่ความรู้การผสมผสานการตั้งยาการตั้งตำรับตรงนี้ค่ะมันสำคัญนะคะดังนั้นเนี่ยมันไม่ make sense มันไม่มีเหตุผลอะไรที่แพทย์แผนไทยจะเอาตัวเองไปเสี่ยงกับยาสเตียรอยด์แต่ถามว่าสมุนไพรทั่วไปมีสเตียรอยด์ไหมถ้าแอบใส่มียาผีบอกยาหม้อต้มยาลูกกรยาชุดยาหม้อยาอะไรที่คุณไปซื้อตามร้านขายของชำตามกาดนัดยาผีบอกไปขอใบอนุญาตเขาก่อนว่าเขาเป็นใครมีใบอนุญาตไหมนะคะบางคนน่ะมีเลขอย.ถูกต้องไปแอบสวมอย.คนอื่นในโรงงานของคนอื่นแล้วมาทำแล้วแกแอบใส่อย่างเงี้ยต้องตรวจสอบดีๆชุดการตรวจสเตียรอยด์มีค่ะชุด100 กว่าบาทคุณก็ต้องไปซื้อมาตรวจตามคลิปเนี่ยนะยุ้ยให้ความสำคัญมากเพราะว่าหลายคนชอบบอกว่าสมุนไพรมีสเตียรอยด์อย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีหรอกตัวสมุนไพรไม่มีแต่ถ้าคนแอบใส่คนอื่นอ่ะอาจจะมีเพราะฉะนั้นต้องให้ความยุติธรรมกับสมุนไพรด้วยสมุนไพรก็คือสมุนไพรไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะอย่าเข้าใจผิดเนาะก็ฝากด้วยนะคะเผื่อคนที่แบบว่าอยากจะดูแลสุขภาพทางสมุนไพรจริงๆนะคะ